สวัสดีวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนจ้า
หน้าร้อนของประเทศนอร์เวย์ ส่วนมากมันสิมีปลูกชาวนา บ้านของชาวนา บ้านชาวนาอยู่นอร์เวย์บ่จนบ่จนคือชาวนาอยู่เมืองไทยนะ ชาวนาเมืองไทยจนแต่ชาวนานอร์เวย์รวย รัฐบาลช่วย มันฝรั่ง ฝั่งนี้ปลูกมันฝรั่ง ฝั่งนี้ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าหรือว่าปลูกข้าว ข้าวสาลี ปลูกข้าวสาลี งามบ่พี่น้องงามงามป้าดงามงามงาม งามแฮง
Om tre hundre meter, fortsett rett frem.
ขับตาม จี พี เอส มันพาไปไสก็ไปนำมัน
Fortsett rett frem. Deretter, ta til høyre. Ta til høyre.
Hvor er høyre?
Her er det.
ไปฮะ
Om tre hundre meter, hold til venstre. Hold til venstre.
จ้าด่ะ มันบอกให้ได้ไปไสเด้อไปแต่ไปไสเด้อไปไสเด้อว่าซั่นสิพาไปไสน้อซีรีเอ้ย ขับมันพาเขามาในป่า มันสิพากันมาตกปลา โอ้ยผักหลายผักเนี่ย ผักป่าเยอะแยะเลย
Åsted.
เฮ้ย บ่บ้านคนบ่ <laughs> โอ้ไหนโอ้ตกใจเบิด Kanskje ikke, kjære. อ๋อ Må kjøre forbi. ตกใจเบิดว่าขับพามันพามาบ้านคน
Tre hundre meter. Der ligger ikke. Der oppover.
Gratis, kjære, eller? Hun ser hun som folkehus.
Om to hundre meter, hold til venstre.
Hvor er den?
โอ้โอ้ไฮชาเดอร์สเตคันสเตนะคอมมันเลดโอชาเดอร์ Er du sikker om jeg kan ชาเดอร์ชาเดอร์
Der nede.
Jeg tror ikke det. แล้วก็แล้วก็มาเจอหม้องนอนแล้วจ้าหม้องจอดนอนละอู้มื้ออากาศดีบรรยากาศดีดีมีหม้องตกปลานำทุ่งข้าวสาลี มาเด้อพี่น้อง
Man
เอาไหมเอา ไหม
man begynner på nytt etter.
ไหน
Jeg sier at det
ไหน
มาเด้อ
vi begynner å bli, vi begynner, begynner å bli for gammel.
ไหนสักกะหันนะพอ
Ja, det sa jeg det.
Jeg greier, greier ikke å starte den engang.
สักกะอยู่แต่ละอลิโกมานั่น
<laughs> Er det helt
มาเด้อพี่น้องกินข้าวมื้อนี้
ยี่ยังมีแล้วมาเลย
อากาศดีดีมื้อนี้อันบ่บ่เป็นหยัง
Hvor mye, mye, mye har du drukket?
เบิ่งจานข้าวผู้ลางคนผู้เฒ่าแล้วก็แจ่วเพิ่นแจ่วมีแต่บักพริก
มา
แล้วก็ผัดผักลุงย้อน
เป็นเจ้าเพกประจาโอ้ยเนาะ
บ่เผ็ดอาหารสไตล์นะ
อยากหัวได้ไหม
เอาสนะกินเลยที่นี่โอเคกระดาดาคุสเดเด
บักเขือดิบไผ่ใส่เนาะ สักไก่อะ
Gutter.
ทำอะไรทำอะไร
I dag så har det vært ganske kjølig i Trøndelag, fortsatt da varmt på Østlandet. Det gjør at vi i kveld og i natt kan få noen kraftige byger i nord i Hedmark, sør i Trøndelag.
โอ้
Ja, Nederland.
Ja.
Veldig fin uh, fiske.
Men hvordan finner dere fram hit da?
Men vet ikke om jeg
Stellplass.
Hva du kaller det?
Stellplass.
Ok. Ok. Faen, jeg skjønner ikke det, for det er jo fullt det vogner nedpå hele tida.
ตกปลา น่าตกปลามา
Det er jo jeg har jo hatt en
กมาก แต่ไม่รู้ว่าได้ปลาไหม
Ok.
ว่าปลาหลายหรือบ่หลายบ่
Ja.
Så jeg frykta jo når jeg så den der gården så bare at du hundre meter igjen, jeg får ikke antydning på vannet.
รู้แต่ว่า ตกปลาเป็นตาตกเป็นตา ตกปลาดีจัง โอ้ยเว้าตกเว้าลาวเว้าตก พูดไทยก็ตกไทยเด้อ พูดลาวก็ตกลาวเว้า
Nei.
ลาว ก็ตกลาว
Nei da, men det er en fin plass nedpå.
เว้าไทยก็ตกไทยเว้า norsk ก็ตก norsk จักอิหยังขณะนี้เวลาสามทุ่มจ้าสามทุ่มแล้ว กินอะไรอีก กินอะไรอีก
อัตตะ
กินในป่า
เขาถ่ายคลิปไม่พูดคำสกปรกนะ
บุหลายแม่นบ่
เขาไม่ใช่กี้นะ
แม่นติ
เขาไม่พูดเรื่องเรื่องเรื่องยอด
เนาะขณะนี้เวลาห้าทุ่มจ้ากำลังตกจังตกปลาอยู่สองเท่า ได้สองตัวแล้ว เออเด็ด Steinar da?
Hæ?
Steinar på ikke?
Å jo, jeg har tatt seksti, tenker jeg. seksti.
Er det? Hvor?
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 Nei, det veit jeg ikke. De er uti her.
Oi. Kjære, du må ikke grise.
Hæ?
Du må ikke grise buksa.
Er du ute og fisker, så må du ringe gris.
Ja, det er ikke jeg som bestemmer.
Nei, men det her chip. อันนี้ห้าทุ่มสิบสี่นาทีจ้า ยังตกปลาอยู่เลย ได้ปลามาสามตัว วัน นี้
Hvis du hørte noe bannskap i sted, mista hun, eller?
Hæ?
Mista du den ikke?
Nei.